ครับคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการใช้มือถือนะครับ สั่งปริ้นงานออกเครื่องปริ้นโดยตรงด้วยสายนะครับ ก็คือหลักการคือเราจะเอาเครื่องปริ้นเนี่ยนะครับต่อเข้าที่มือถือโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านคอมนะครับ โดยเอา USB ของปรินเตอร์เนี่ยนะครับเสียบเข้าที่สาย OTG นะครับสาย OTG ก็คือฝั่งหนึ่งมันจะเป็นตัวรับ USB อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เสียบเข้าก้นมือถือนะครับ เหมือนกับที่เราจะ เอาต่อเข้าคอมนะครับ หรือเสียบสายชาร์จนะครับ ซึ่งสาย OTG จะมีหัว 2 แบบนะ ก็คือหัวแบบธรรมดานะครับ มือถือทั่วไปแล้วก็สายแบบหัวลักษณะเป็น Type C นะครับ ที่ผมสาธิตเนี่ยเป็นของมือถือ Xiaomi นะครับ แต่มือถือรุ่นอื่นก็ทำได้นะครับ ที่รองรับ OTG เสียบสายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ การใช้งานเนี่ยเราจะต้องทำการโหลดแอปมาช่วยนะครับ เพื่อใช้ในการสั่งงานปริ้น นะครับ เพราะว่าตัวแอปตัวนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงทำให้เราสามารถสั่งปริ้นผ่านสายโดยตรงได้นะครับ ก็ไปทำการโหลดแอปใน Play Store นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Printer Share นะครับพิมพ์คำว่า Printer ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลือกแอป นะครับ พิมพ์คำว่า Printer ลงไป เนี่ยครับ หลังจากพิมพ์ Printer แอป Printer เยอะเลยนะครับ แต่เลือกตัวนี้นะครับ Printer Share Mobile Print นะครับ ตัวนี้ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ทำการกดเปิดเลยนะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะการสั่งนะครับ ว่าเราจะปริ้นจากไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกเครื่องปริ้นทีนี้ นะครับ กดเข้าไปตัวเนี้ย เราจะปริ้นแบบไหน มีแบบบลูทูธแบบสายนะครับ เราก็เลือกแบบสายนะครับ มันปริ้นได้หลายแบบเลยนะครับ แอปตัวนี้ หลังจากเราเลือกแบบสายเสร็จปุ๊บไอแอปตัวนี้มันจะต้องทำการค้นหาเครื่องปริ้นนี้ให้เจอนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่เจอเนี่ย มันจะทำการลง driver เลยต้องทำการเปิดเครื่องปริ้น นะครับ แล้วก็มือถือต้องมีเน็ตนะครับ เพื่อเราจะได้โหลด driver ได้นะครับ ลองกดค้นหาครับทีนี้ ให้มาทำการค้นหานะครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการลง driver เพิ่มเติมนะครับสำหรับเครื่องปริ้นตัวนี้ โอเค ลองกดเข้าไปใหม่ รอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมนะครับ ตัวนี้เป็น HP LaserJet นะครับ ของ HP นะตัวนี้เห็นไหม HP LaserJet M12A นะครับ ก็ตัวเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ลองสั่งปริ้นครับทีนี้ โอเค เราจะ เข้าไปที่แอปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้น เราจะลองปริ้นภาพดูนะครับ ลองหาภาพในโทรศัพท์สักภาพหนึ่ง โอเค ผมจะทำการสั่งปริ้นภาพนี้นะครับ ก็ทำการกดนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกแบบ USB นะ แบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกเครื่องปริ้นครับ ป๊าบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าจะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกดตกลงแล้วก็สั่งปริ้น เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปริ้นครับทีนี้มันจะออกมาไหม ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องกดปริ้นอีกรอบหนึ่ง ในตรงนี้เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะครับ แต่อันนี้จะ เนี่ยครับ เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้ แต่อันนี้จะลองปริ้นเลย ทีนี้ลองปริ้นแล้วดูดิว่ามันจะออกที่เครื่องปริ้นไหมนะครับ ซึ่งแอปนี้จะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมดทดลองแล้วก็โหมดเสียเงินนะครับ แต่ที่ผมตัวใช้เนี่ยจะเป็นตัวโปรนะครับ ดังนั้นมันสามารถสั่งได้หมดนะ แต่ถ้าท่านโหลดมาเนี่ยมันจะจำกัดนะครับจำกัดการปริ้นอาจจะในบางโหมดเนี่ยต้องใช้ตัวเสียเงินนะครับ ถึงจะสามารถสั่งปริ้นบางโหมดได้นะครับเนี่ยหลังจากเราสั่งปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพก็ออกมาเลย อยากได้ภาพแบบเต็มหน้าเราก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเอานะครับ มันจะมีตัวตั้งค่าอยู่ตอนที่ปริ้นเนี่ยต้องไปลองศึกษาดู แอปที่ใช้ในการสั่งปริ้นก็มีหลายแบบนะครับ หลายตัวต้องลองโหลดมาลองเทียบดูทีละตัวนะครับ ถ้าท่านไหนอยากลองใช้แอปตัวอื่นนะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตให้ดูว่ามือถือเนี่ยมันสามารถสั่งปริ้นโดยตรงออกที่เครื่องปริ้นได้นะ โดยการใช้สาย OTG ต่อตรงเลยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมือถือมันสามารถทำได้เยอะเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คอมในการสั่งปริ้นอย่างเดียวละอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ลองไปตั้งค่าดู ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากทดสอบเนาะมีเครื่องปริ้นอยู่บ้านมีงานในโทรศัพท์ไม่มีคอมเนี่ยอยากปริ้นโดยตรงแบบที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็ลองทดสอบดูครับ โอเคครับ